สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราได้มีแขกรับเชิญมาพูดคุยในรายการนะครับคุณน้ำทิพย์ดำรงชัย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสุดยอดวัตถุมงคล รุ่นเพชรกับหนุนดวงของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมซึ่งรุ่นนี้คุณ น้ำทิพย์
ค่ะ
ได้เป็นผู้จัดสร้าง คุณบุญน้ำทิพย์ครับนะฮะ
ค่ะ
รุ่นนี้เราเริ่มสร้างกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เราเริ่มสร้างตั้งแต่ช่วงต้นปี เราปลุกเสกวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เพิ่งปลุกเสกไปค่ะ
ครับ
ก็ผ่านมาประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ
ซึ่งได้รับความเมตตาจาก หลวงปู่บุญมา
ใช่ค่ะ
หลวงปู่บุญมานี่เคยเข้าไปสัมผัสท่าน
ไป ไปกราบหลวงปู่หลายครั้งแล้วค่ะ
ครับ
เข้าไปกราบแล้วก็เห็นปฏิปทาหลวงปู่ ท่านก็มีเมตตานะ
อืม
แล้วก็ท่านก็จะไปถึงที่ไรท่านจะนำ <coughs> ก็เรียกว่าข้อคิดธรรมะนะมาเทศสอนนะ
ครับ
เอาหนังสือธรรมะมาเทศบ้าง แล้วก็เทศด้วยแบบว่าเรื่องราวในเรื่องของพุทธประวัติบ้างนะคะ แล้วท่านก็จะสอนว่าให้เราทำดีละความชั่วเนาะ
ครับ
จะได้ไปสวรรค์ ถ้าทำชั่วก็จะไปนรก อันนี้ท่านสอนดีมากค่ะ
ครับนะแล้วคิดยังไงถึงอยากจะสร้างวัตถุมงคลฮะ
ที่เริ่มคิดจริงๆก็คือว่าเนื่องจากว่าเป็นคนเล่นพระมาก่อน คือเช่าหาพระมา
อ๋อ
จะไปเช่าตามวัดนะคะ
อืม
ตามวัดตามสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
เริ่มเช่ามาหลายปีแล้วค่ะ แล้วตอนหลังก็เข้ามาสู่
อ๋อ
เอ่อ โซเชียลมีเดียนะคะ
ฮะ
มาเล่นใน ในกลุ่มพระต่างๆ
ครับ
เข้ามาประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็เริ่มเห็นว่ามีการจัดสร้างพระนะในเกจิต่างๆมากมายเลย
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าในฐานะที่เราเป็นคนที่เล่นพระคนหนึ่งเช่าหาพระวัตถุมงคลหลายๆอย่างเนี่ย ก็อยากมาเป็นคนสร้างบ้าง
อ๋อ
เพื่อจะได้เรียนรู้ขบวนการหรือวิธีในการสร้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามวลสารมาอย่างไรไปปลุกเสกกันอย่างไรนะ
ฮะ
แล้วก็โรงงานที่เราผลิตต่างๆเนี่ย
อืม
เราก็อยากมาดูแต่ละส่วนของการทำงานเลยค่ะ
อืมปกติคนสร้างพระจะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะแล้วคิดยังไงถึงอยากจะ <laughs> นะอยากจะมามามาสร้าง ในลักษณะแบบผู้ชาย
ผู้ชาย
หรือคือว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็เข้มแข็งพอที่จะจะจะทำตรงนี้ได้
คือมีความคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในวงการพระเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องผู้ชายเนาะ แต่ผู้หญิงเนี่ยถือว่าคิดคิดว่าประมาณ
อืมฮึ
สิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นผู้หญิงที่เล่นพระจริงๆแล้วในฐานะของผู้สร้างเนี่ยก็จะมีน้อยลงไปอีก
ครับ อืม
ในอัตราส่วนที่สังเกตจากการสังเกตเนี่ยผู้หญิงอาจจะไม่ถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
ที่เป็นผู้สร้างพระในวงการ
ครับ ฮะ
ส่วนตัวคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับศรัทธามากกว่า
อ๋อศรัทธาเนาะ
เราทำถ้าเราทำได้เรามีโอกาสเราก็อยากทำ
อืม อืม
เพราะเชื่อว่าคนสร้างพระแต่ละคนเนี่ย ต้องประสบปัญหาหรือว่า มีหลายๆอย่างที่จะต้องเรียนรู้เยอะมากนะคะ
อืม
เราเชื่อว่าผู้หญิงก็มีศักยภาพไม่ไม่ต่างจากผู้ชายค่ะ
มีศักยภาพ
ใช่ค่ะ
อืม สร้างมาเนี่ยตอนนี้สร้างมากี่รุ่นแล้ว
รุ่นนี้รุ่นแรกค่ะ
อ๋อ รุ่นแรกแล้วก็ยังยังไม่ได้มีรุ่นต่อไป
รุ่นแรก รุ่นต่อไปกำลังจะสร้างนะก็คือหลวงปู่บุญมาเหมือนกันเป็นหลวงปู่เจนะที่กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
หลวงปู่บุญมากตปัญโยค่ะ
อันนั้นเตรียมการไว้แต่รุ่นนี้เนี่ย
เตรียมการแล้วค่ะ
เอ่อ สร้างประสบความความสำเร็จแค่ไหนฮะ
สำหรับตัวเองเนี่ยประเมินสถานการณ์จากสภาวะเศรษฐกิจของโควิดด้วยนะคะ
ครับ
เราถือว่ารุ่นเราประสบความสำเร็จนะในความพอใจส่วนตัว
ครับ
เพราะถือว่าหนึ่งพระเราเนี่ยมีคนต้องการเช่าหาเยอะมากค่ะแล้วก็มีในราคาเช่าหาที่แบบว่าจากราคาจองนี่เราได้บวกกันไปโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ในเพจในกลุ่มในกลุ่มที่เรามีเนี่ยก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาศึกษาสะสมแล้วก็มาคุยกันมาเช่ากันมามาทักทายปราศัยกันทุกวันค่ะกลุ่มเราก็จะมีคึกคักนะคะตอนนี้สำหรับส่วนตัวเนี่ยในสถานะที่มีโควิดเนี่ยเราถือว่ารุ่นเราประสบความสำเร็จในความพอใจส่วนตัวถือว่าใช่ค่ะ
อืม อืม
ถือว่าเรามีความโชคดีนะในท่ามกลางวิกฤตที่เราเจอเนี่ยรุ่นเรายังไปได้ รุ่นเรายังมีการตอบรับจากคนเล่นพระเนี่ยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาเช่าวัตถุมงคลนะรุ่นเพชรกับหนุนดวงหลวงปู่บุญมากับเราค่ะ
อ๋อ ครับ
ถือว่าเป็นทีมเล็กเพิ่งสร้างครั้งแรกแต่ก็มีหลายๆท่านนะเกิดความ เห็นผลงานแล้วเนี่ยเกิดศรัทธาแล้วก็เห็นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำอย่างละเอียดมากตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเนี่ยเราคุมขบวนการละเอียดมากเข้าไปตรวจงานดูงานเกือบทุกวันเลยค่ะแล้วพอมาปลุกเสกเราก็นิมนต์เกจิแล้วเราก็ทำพิธีบวงสรวงที่เป็นพุทธาภิเษกใหญ่ให้ด้วย
อืม ครับ
คือเราทำทุกขั้นตอนให้ให้ดูแบบว่าเข้มขลังให้ดูน่าเช่าแล้วแม้แต่พระที่เราสร้างเนี่ยไปส่องดูได้เลยจะประทับใจมาก
อืม
เพราะรายละเอียดของเราคมชัดจริงๆค่ะ
เราเน้นการออกแบบเนี่ย ตอนแรกเราคิดแบบยังไงฮะ ทำไมถึงมาจบที่เหรียญเสมา
จริงๆเราต้องเล่าให้ฟังนะว่าพระรุ่นนี้จริงๆแล้วมีพี่ชายคนหนึ่งที่นับถือเนี่ยเป็นคนช่วยออกแบบ
ครับ
ซึ่งพี่คนนี้ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการพระมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ชื่อ เฟซบุ๊ก คุณศรัทธาพุทธศิลป์ค่ะ
ครับ
ต้องให้เครดิตท่านนะ
อือฮึ
ท่านเป็นนับถือเป็นพี่น้อง
ครับ
ก็เลยแนะนำเรื่องการสร้างพระแล้วก็ชักจูงให้มาสร้างพระด้วย
ฮะ
นะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยจากประสบการณ์ที่พี่เขามีเนี่ยเขาก็มาบอกเราว่าให้ทำลักษณะแบบไหน
ครับ
แล้วให้เราเป็นคนเลือก
อืม
ท่านก็จะส่งแบบมาให้ว่าจะเอาเหรียญกลมเหรียญไข่หรือว่าเสมา
ครับ
พอความรู้สึกที่ที่ตัวเองมีคือชอบเหรียญเสมาเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเสมามันมีความสวยมีความคลาสสิก
อืม ครับ
ก็เลยเลือกพิมพ์พี่ก็จะส่งแบบมาให้เราก็จะเป็นคนกรองงานแล้วเราก็เป็นคนเติมแต่งเข้าไปเติมเนื้อหาเข้าไปว่าเราอยากได้แบบนี้
อื ม ครับ ครับ
เราก็ไปให้ช่างออกแบบให้ต่อค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปแกะ
ชื่อรุ่น
โชค เพชรกับหนุนดวงหลวงปู่
มายังไงฮะ
รุ่นครั้งแรกจริงๆมาจากท่าที่ท่านนั่งค่ะ
อ๋อ
ท่าท่านนั่งเนี่ยปางสมาธิที่ท่านนั่งเนี่ยจะเห็นว่ามีมือต่างจากปกติไม่ได้นั่งสมาธิ
อืม
เป็นปางมารวิชัย
ครับก็จะเป็นมารวิชัย
ใช่ค่ะ
มารวิชัยแต่เป็นกลับด้าน
ใช่ค่ะ
มารวิชัยแบบเพชรกัป
ใช่ค่ะ
อืมฮะฮะ
เนี่ย แล้วก็ได้โชคดีต้องบอกว่าโชคดีด้วยว่าได้ช่างที่แกะเก่งก็คือช่างพีค่ะ
ฮะ อืม
ช่างพีเนี่ยท่านอย่างงานเยอะมากนะคะ งานของช่างที่โรงงานเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะ ที่ว่าเก่งจริงๆ แล้วก็งานเยอะ
ครับ
แต่เราเนี่ยเข้าไปติดต่อปุ๊บเนี่ย ช่างพีรับงานค่ะ
อืม
อันนี้เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญเลย ถ้าช่างพีไม่รับเนี่ย รุ่นนี้ก็คงไม่ได้เกิด ต้อง ต้องให้เครดิตช่างพีด้วยนะคะเพราะว่า
อืมมีมีคนชมไหมว่าหน้าตาออกแบบได้เหมือนหลวงปู่มาก
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ หลายท่านจะบอกเลยว่ารุ่นนี้หน้าเหมือนหลวงปู่มากๆเลย
อืม
คือเราไปเน้นตอนที่ช่างแกะเนี่ยเราขอเลยว่า
ครับ
ให้เหมือนที่สุดที่ช่างจะทำให้เราได้
อืม ครับ
ช่าง ช่างพีก็จะเอาภาพหลวงปู่ขยายใหญ่นะ
ฮะฮะ
มาวางด้านหน้าแล้วก็แกะตามนั้นเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งช่างพีก็ ก็ ก็ทำอย่างที่เราคาดหวังไว้ดีมากเลยนะ
อืม
ท่านเนี่ยคือออกแบบให้เรา ท่านพูดเลยว่ารุ่นเนี้ยไม่น้อยหน้ารุ่นอื่น ท่านพูดคำนี้นะช่างพี
ครับครับ
บอกว่าไม่ต้องห่วงนะรุ่นเนี้ยไม่น้อยหน้านะรุ่นอื่นในเรื่องของเสมานะคะ
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณช่างพีด้วยค่ะ
ครับนะด้านล่างขององค์หลวงปู่เป็นพญาราหู
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็น
เป็น เป็นยักษ์ค่ะ
ฮะเป็นยักษ์
ไม่ใช่ราหูค่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นราหูนะเป็นยักษ์นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ โทษทีเป็นสิงห์ค่ะ โทษทีเป็นสิงห์
เป็นสิงห์
เป็นสิงห์ค่ะ เป็นสิงห์
นะฮะด้าน
เป็นเสมาหัวสิงห์ค่ะ
เสมาหัวสิงห์อ๋อเป็นหัวสิงห์นะ
หัวสิงห์ค่ะ ใช่เป็นหัวสิงห์ค่ะ
เออเป็นหัวสิงห์ทำไมถึงเป็นหัวสิงห์ฮะ
หัวสิงห์นี่ที่เรา ที่เราวางไว้คือมันมีความยิ่งใหญ่หรือความรู้สึกว่าพอวางปุ๊บในตำแหน่งเนี้ยมันจะชัดเจน
อืม
ถ้าเป็นหัวเสือมันจะเล็ก มันจะรู้สึกว่าอย่างนั้นมันจะเล็ก
อ๋อ อืม
ถ้าเป็นราหูเนี่ยมีความรู้สึกว่าราหูคือสิ่งที่เรานับถือในส่วนหนึ่งเนาะ ในส่วนของ
อืม
โชคลาภหรือว่าสิ่งที่เราต้องบูชา ส่วนตัวชอบสิงห์กันมากกว่า
อ๋อเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเสมาตอนนี้เราก็จะเห็นด้านล่างเป็นราหูบ้าง
ความยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะ เป็นดอกบัว
นะเป็นอะไรตรงนี้อะไรบ้างแต่ของเราเนี่ยเราเน้นเน้นเป็นสิงห์
ใช่ค่ะ เลือกสิงห์ ใช่ค่ะ
นะสิงห์แล้วด้านบนเป็นพระพุทธ
ใช่ค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ
หลวงพ่อโสธรอ่ะ
อันนี้เป็นต้นแบบจากหลวงพ่อโสธรนะคะเนื่องจากว่าเป็นอยู่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
คือในภาคตะวันออกเนี่ย ปราจีนกับฉะเชิงเทราถือว่าใกล้กันเนาะ ในส่วนตะวันออก
อ่าฮะ
คนส่วนใหญ่จะนับถือหลวงพ่อโสธร เพราะส่วนตัวเองก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโสธรด้วย
ครับ อืม
ตั้งแต่เด็กเลยที่บ้านน่ะพาไปไหว้หลวงพ่อโสธรประจำ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะอัญเชิญรูปที่เหมือนท่านเนี่ยมาไว้ที่พระเครื่องรุ่นนี้ แล้วก็เป็นความบังเอิญอีกนะคะ
อ๋อ อืม
หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราไปปลุกเสกที่วัดเราถึงไปเห็นว่าที่วัดเนี่ยก็มีหลวงพ่อโสธรเป็นพระประธานที่วัดด้วยค่ะ
ครับ
เราไปรู้ทีหลัง เราทำก่อน
อ๋อ ฮะ
แล้วด้านหน้าวัด หน้าวัดเนี่ยก็มีโครงการจะสร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่สุดด้วย
อืม
กำลังก่อสร้างค่ะ
ครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากว่าเราทำก่อน แล้วเราถึงไปเจอว่าบังเอิญตรงกันเลยว่าหลวงพ่อโสธรจะอยู่ที่วัดนี้
อืม อืม
ค่ะ อันนี้แต่เราทำไว้ก่อนแล้ว
อันนี้เหรียญด้านหน้าเรามีครบเลยมีรูปเหมือนของหลวงปู่
ครบค่ะ ค่ะ
ด้านบนเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างเป็นหน้าสิงห์
หน้าสิงห์ค่ะ
ด้านหลังอะฮะ
ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะคะ
อืม
ซึ่งความหมายของนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยคือในเรื่องของการหนุนดวง
ครับ
ทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้นค่ะ
ครับ
นี่คือความหมายที่เราไปศึกษามานะคะเรื่องพระนารายณ์กับครุฑที่ท่านขี่ไว้เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ในเรื่องของหนุนดวงจะตรงกับชื่อรุ่นเราค่ะ
ครับ รุ่นนี้ทำแบบลุ้นโชคหรือแบบ แบบรายการธรรมดาฮะ
รายการจะ ทำสองแบบค่ะ
สองแบบเลยมีรายการธรรมดาด้วย
สองแบบนะคะ
มีลุ้นโชคด้วย
มีนะคะ
นะ ตอนออกลุ้นโชคเนี่ยก็ เอ่อ มีเนื้ออะไรบ้างฮะ ลุ้นโชคตอนนั้น
รุ่นโชคเรามีตั้งแต่เนื้อเงินนะ
อืม
เนื้อเงินหน้ากากทองคำเราก็มี
ครับ
แล้วก็เนื้อเงินที่ไม่ใส่เป็นหน้า เป็นไม่มีหน้ากากก็มี แล้วก็มีเนื้อนวะ
ครับ ครับ
มีอัปปาก้า มีซาติน พวกนี้ค่ะ มีหมดทุกอย่าง ทองแดงก็มีค่ะ
ครับอืม
เราก็ทำรุ่นโชคที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
แล้วก็ในรายการจองอีกประมาณ สามพัน กว่าองค์ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดในใบรายการของเราเนี่ยประมาณ แปดพัน กว่าองค์
ครับ
แล้วก็มีเหรียญก็เรียกจริงๆไม่ถึง แปดพัน ดีนะ
ครับ
เจ็ดพันหกร้อย กว่าองค์ค่ะ
ครับ
แต่เรามีมาส่วนของของการที่เราเป็นเหรียญแจกค่ะ
อืม
เหรียญแจกอีกประมาณพันกว่าองค์
อืม
รวมทั้งหมดอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ค่ะ
อ๋อนะฮะ
เก้าหนึ่งเก้าเก้า ค่ะ ที่เราทำไว้
อ่ารุ่นนี้รวมเนื้อแล้ว
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างรวมแล้ว
รวมเหรียญแจกด้วยค่ะ
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นค่ะ
ครับ ก็ถือว่าจำนวนสร้างไม่เยอะ
ค่ะ
นะฮะ จำนวนสร้างน้อย
ค่ะ
นะ เนื้อหลักๆ มีเนื้ออะไรบ้างฮะ
เนื้อเงินหน้ากากทองคำค่ะสูงสุดของเรา
ครับ อ่า เนื้อ เอ่อ เนื้อเงินหน้ากากทองคำสร้างกี่องค์
สามสิบเก้า องค์ค่ะ
สามสิบเก้า องค์ ทำไมถึงกำหนด สามสิบเก้า
เขาว่าที่เห็นว่า สามสิบเก้า น่าจะเป็นตัวเลขที่กำลังเหมาะ เพราะเราไม่มีเนื้อทองคำเลย เราก็มีเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นชุดแรกของเราค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ
ในรายการ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ
ครับ
หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็น นวะหน้ากากเงินขอบเงินนะ
ครับ
สามสิบเก้า องค์อยู่ในชุดเดียวกัน
อืม
แล้วหนึ่งจุดสาม ก็จะเป็นฝาบาทนะ เป็นเป็นฉนวนค่ะ
อืม
เป็นเนื้อฉนวน แล้วก็หน้ากากเป็นหน้ากากเงินแต่ขอบฝาบาทค่ะ
ครับ อ๋อ
อันนี้เราก็จะเป็นชุด หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ของเรา
ครับ
นอกจากนั้นแล้วในรายการลุ้นของเราก็ยังมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำให้ลุ้นด้วย
อ๋อ
เรามีลุ้นอีกค่ะ
ครับ นะ ตอนนี้เนี่ยผ่านพิธี พิธีเนี่ยนะฮะ เริ่ม เริ่มจากการบวงสรวงแล้วก็พุทธาเทวาภิเษก
ค่ะ
เราจัดกันวันไหนอย่างไรอะฮะ
เราจัดกันในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เราก็จะมีพราหมณ์นะ
ครับ
ที่ท่านอธิษฐานจิตแล้วก็บวงสรวงให้เรานะ
อืม
จัดพิธีบวงสรวงอย่างชนิดที่ว่าครบเลย คือบวงสรวงทางด้านเทวดานะ
ครับ
พบเทวดาแล้วก็มาชั้น ชั้นดิน ชั้นบาดาลแล้วก็บวงสรวงด้วยค่ะ
ครับ
เราเรียกว่าเราก็คือพยายามทำให้ครบมากที่สุดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าจะได้ให้ท่านได้รับทราบว่าเรากำลังจะจัดงานใหญ่นะ เพื่อที่จะพุทธาภิเษกนะ
ครับ
ให้ท่านมาช่วย เป็นอำนวยอวยพรหรือว่ามาประสิทธิในรุ่นนี้ของเราค่ะ เราก็บวงสรวงชั้นฟ้าชั้นชั้นดินแล้วก็ชั้นบาดาลด้วยค่ะ
อืม อ๋อฮะฮะหลังจากบวงสรวงแล้วก็หลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกวันนั้นเนี่ยเรานิมนต์องค์อื่นมาเสกด้วย
ใช่ค่ะ มาค่ะ เป็นพุ เป็น เป็นเรียกได้ว่าพุทธาภิเษกร่วมกันกับหลังหลวงปู่อื่นด้วยค่ะ
ครับนะฮะ
ก็จะมีหลวงเกจิอื่นมาด้วยอีกสามท่าน แล้วก็มีพระนั่งที่สวดในพิธีอีก
อือฮึ
รวมทั้งหมดสิบองค์ค่ะ
สิบองค์
สิบองค์ค่ะ
พอ
หลวงปู่นี่ให้ตั้งแต่เรื่องของมวลสารเริ่มต้นนะ
ครับ
ก็จะมีแผ่นจานของหลวงปู่บุญมา
ครับครับ
แล้วเราก็ไปขอหลวงปู่ท่านอื่นด้วยนะทั้งหมดแปดเกจิค่ะ
ครับ ครับ
ที่จะจานเป็นมวลสารให้เรา
จานอักขระยันต์เพื่อจะมาหล่อหลอม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะไปปั๊มเป็นเหรียญ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยได้เอาแผ่นจานหนึ่งแผ่นในสี่แผ่นที่หลวงปู่ให้เนี่ย
ครับ
เอามาเป็นต้นแบบในการทำเหรียญด้วยนะคะ
ครับ
ที่องค์พระเนี่ยทางด้านสังฆาติท่านเนี่ย
อืม ครับ
จะมียันที่เป็นของหลวงปู่บุญมาเขียนให้เลยค่ะ
อ๋อ
เป็นลักษณะพิเศษของรุ่นนี้เลย
ครับนะฮะรุ่นนี้นะเปิดให้บูชาไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็เอ่อเงินรายได้
ค่ะ
เราได้ไปทำการกุศลอะไรเยอะแยะมากมายหลายที่นะมีที่ไหนบ้างอย่างไรอะครับ
ใช่ค่ะ คือหลังจากที่เราบวงสรวงเสร็จในช่วงนั้นเราก็คือเราก็บริจาคที่วัดหลวงปู่โดยตรงนะคะ
ครับ
แล้ว แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็เริ่มที่จะเอาพระที่เรามีส่วนหนึ่งนะ หลังจากที่ให้แต่ละท่านได้รับไปแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปประมูลการกุศลนะ
ครับ
ตอนแรกเลยเราก็ให้กับวัดค่ะ กับพระต่างๆในหลายวัดมากนะ ไปเป็นค่าอาหาร
ครับ
ค่าอาหารแล้วก็ให้เป็นปัจจัยนะ แล้วก็ซื้อของสังฆทานถวายพระประมาณ สี่ห้า วัดค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นแล้วรอบที่สองเราก็เอาพระส่วนหนึ่งนะ ประมาณ สามสี่ องค์นะคะไปประมูลอีก
ครับ
เราก็ได้เงินปัจจัยมานะ ที่จะบริจาคให้กับผู้ยากไร้ สิบห้า ครอบครัวค่ะ
ครับ
ที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ที่พิการนะ
ครับ
สิบห้า ครอบครัวในจังหวัดสารคามค่ะ
ครับ
จากนั้นแล้วครั้งที่สามเราก็เป็นเรื่องของสุนัขกับแมวจรจัด
ครับ
ที่อยู่ตามวัดตามสาธารณะที่สาธารณะต่างๆที่ลำบากนะ
ครับ
เราก็บริจาคเป็นอาหารให้อีกสิบกระสอบค่ะ
ครับ
แล้วรวมทั้งเราก็บริจาคให้พระด้วย เพราะว่าถือว่าเราไปวัดแล้วเราก็ทำบุญให้กับพระแล้วก็ให้กับสุนัขจรด้วยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราทำมาทั้งหมดสามโครงการค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องเล่าให้ฟังว่านั่นคือพระที่เราเอ่อเลือกมาแค่บางเนื้อนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเอาไปทำบุญต่อ
ครับ
แล้วก็มีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มพระเนี่ยค่ะเป็นผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
อืม
ร่วมกันประมูลการกุศลช่วยมานะทำบุญร่วมกัน
ครับ ครับ
คราวนี้ก็มาถึงครั้งนี้คือครั้งที่สี่
ฮะ
คือเรื่องของที่จะนำพระเครื่องที่เป็นชุดกองบุญนะ สี่สิบ องค์เนี่ยนะ เป็นรุ่นโชค
ครับ
เอาพูดง่ายๆเป็นรุ่นโชคหนึ่งเซตของเราค่ะ ก็เอามา มา มาไลฟ์สดแล้วบอกว่าจะนำไป ทำบุญให้กับบ้านโฮมฮัก
ครับ
หรือมูลนิธิสุทธาสินีน้อยอินเพื่อเด็กและเยาวชนที่ยโสธรค่ะ
ครับ
อันนี้เราแกะในไลฟ์สดแล้วนะคะ พระที่เห็นเนี่ยแกะในไลฟ์สดแล้ว
ครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยมาบอกบุญต่อนะในช่องของอาจารย์อนุชา
อ๋อ ครับ ครับ
ว่าถ้าท่านใดมีความสนใจอยากร่วมบุญกับทีมงานบุญน้ำทิพย์สร้างบุญนะคะ
ครับ
ก็อยากให้มาไปที่กลุ่มของเรา หรือว่าไปที่ไลฟ์สดของบุญน้ำทิพย์ก็ได้นะคะ
ครับ
ติดตามหน้าหน้าเพจก็ได้หรือหน้ากลุ่มก็ได้ค่ะ หน้า Facebook นะ
ครับ ครับ
อันนี้เราตั้งใจที่จะช่วยน้องๆที่บ้านโฮมฮักนะ
ครับ
ซึ่งน้องๆเนี่ยยังขาด เขาเรียกว่าขาดปัจจัยนะในการที่จะดำรงชีวิตนะ
ครับ
เราก็ถือว่าเรามีโอกาสก็อยากทำนะ ให้น้องได้มีโอกาสได้มีเงินในการเล่าเรียนหนังสือ
ครับ
ในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ ร่วมบุญยังไงอะฮะ
ร่วมบุญก็คือตอนนี้เราใช้พระเครื่องเพชรกับหนุนดวงเป็นตัวแทนเนาะที่จะเอามาประมูล
ครับ ครับ
ในหน้าในหน้าเพจของใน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 กลุ่มนะ แล้วก็หน้า Facebook ของบุญน้ำทิพย์ค่ะ
ครับอ๋อ
ก็ตอนนี้สามารถติดตามได้นะในกลุ่มพระเพชรกับหนุนดวงค่ะ
ครับ นะ
แล้วก็หน้าหน้าเฟซของบุญน้ำทิพย์ก็ได้ค่ะ
ครับ นะ ก็มี มีการร่วมบุญเนี่ย เป็นการประมูลการกุศลสองโครงการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โครงการหนึ่งก็ชุดกองบุญลุ้นโชค
ค่ะ
แกะแล้วนะครับสี่สิบองค์
แกะแล้วค่ะ ค่ะ
เพื่อมูลนิธิสุรา อ่าสุธาสินี
สุทธาสินี
นะน้อยอินนะเพื่อเด็กและเยาวชน
น้อยค่ะอิน ค่ะ ค่ะ หรือว่าบ้านใช่ค่ะ
บ้านโฮมฮัก อยู่ที่
ยั
ยโสธร
ใช่ค่ะ
นะ เดือนตุลา
เดือนตุลาเนี่ยค่ะ
ฮะฮะ แล้วก็ชุดที่สองเป็นชุด
ค่ะ
ลุ้นบุญ นะลุ้นโชคสองชุด
ลุ้นโช ใช่ค่ะ สองชุด
ชุดในรายการจองยังไม่ได้แกะทั้งหมด
ค่ะ ยังไม่ได้แกะทั้งหมดเลยค่ะ
แปดสิบแปด องค์
ใช่ค่ะ
นะฮะ เพื่อ
ลุ้นโชค สี่สิบ องค์
ฮะ
บวกสองก็คือเป็น แปดสิบ องค์
ครับ
แล้วก็มีในรายการจองอีก ให้รวมเป็นทั้งหมด แปดสิบแปด องค์ค่ะ
อืม อันนี้สร้างศาลาวัดป่า
บุพนิมิตค่ะ
บุพนิมิตรอยู่ที่มหาสารคามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเดือนธันวาคม
ค่ะ อันนี้ต้อง
นะ
ต้อง ต้องบอกนิดนึงนะว่า
ครับ อืม
คือบ้านโฮมฮักเนี่ยมีความผูกพันกับทิพย์โดยตรง เพราะว่าเคยไปทำบุญหลายครั้ง
ครับ อ๋อ
ได้เห็นความตั้งใจของพี่ติ๋ว ซึ่งเป็นประธานมูลนิธินะคะ
ครับ
ว่าพี่เขามีความช่วย มีจิตใจที่ดีมาก ช่วยเหลือน้องๆนะ
ครับ
แล้วคราวนี้ที่บ้านเนี่ยยังขาดปัจจัยเยอะนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราก็คือทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราเป็นผู้สร้างพระ
ครับ
เราก็อยากเอาโอกาสที่เรามีอ่ะไปส่งต่อให้น้องๆที่นั่นนะคะ
ครับ
ที่เขายังรอปัจจัยรอกำลังใจด้วยนะ
อืม
บางครั้งเนี่ยแค่คุณให้กำลังใจพวกเขานะ บางคนก็เข้าไปหาน้อง แต่ช่วงนี้โควิดก็อาจจะเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะแต่ว่าคือเด็กๆเนี่ยยังไงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผ้าขาวนะ
ครับ
ที่ยังรอการเติมสีเติมแต่งให้สวยงามในวันข้างหน้า เพราะน้องๆถือว่าเป็นต้องเรียกได้ว่ามีโอกาสน้อยกว่าพวกเรา
ครับ
เพราะว่าเขามีอาการพูดง่ายๆป่วย
อืม
หรือว่ามีขาดพ่อขาดแม่เป็นกำพร้าก็มีค่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเราก็ถือว่าเรามีโอกาสดีที่เราสร้างพระรุ่นนี้แล้ว เราก็ส่งต่อบุญให้น้องที่บ้านโฮมฮัก
ครับ
แล้วโครงการถัดไปโครงการที่ห้าเนี่ย คือศาลาวัดป่าบุพนิมิตเนี่ยเป็นศาลาด้านหน้าวัดนะ
ครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยทิพย์เนี่ยได้ฝันนะว่าเทวดามาบอกให้ไปสร้าง แล้วปรากฏว่าเราเอาปัจจัยไปแล้วส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นต้นบุญ แต่ว่ายังไม่มีคนมาต่อยอด ศาลาเราก็เลยยังไม่เสร็จเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าอยากทำให้เสร็จ ซึ่งงบประมาณจริงๆประมาณ
อืม
สามแสน บาท
ครับ
ตอนนี้บริจาคไปแล้ว เก้าหมื่น ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าพระส่วนหนึ่งเราก็จะนำมาทำบุญต่อยอด
อืม
เพื่อให้ศาลาเนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นไปค่ะ
ครับ อืม ส่วนคนนอกเนี่ยที่เขาจะ เขาจะบูชา บูชาเป็นองค์ๆเนี่ย เขาจะไปบูชาได้ที่ไหนอะ
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มพระเครื่องของเพชรกับหนุนดวงนะคะ
ครับ
ตอนนี้สมาชิกของเราประมาณ สามพัน คนค่ะ
เข้าไปบูชาที่นั่นได้
ได้เลยค่ะ
อ่า เนื้อล่างๆเนี่ย หรือเนื้อที่ยัง เอ่อ มี มีที่แกะแล้ว
มีค่ะ
นะ ที่แกะแล้ว ลุ้นเนี่ย เรา เรายังมีลุ้นขายแบบลุ้นอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เราไม่ได้มีแล้วค่ะ ส่วนใหญ่พระเรากระจายไปยังศูนย์จองไปยังผู้เช่าศรัทธาต่างๆแล้ว
อ๋อ
แต่สามารถไปติดตามได้ในกลุ่มนะ
อ๋อ
ถ้าท่านไม่ ไม่สะดวกการเข้ากลุ่มสามารถโทรสอบถามมาที่ทิปได้ค่ะ
ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง แปด สาม แปด หก สี่ ค่ะ
อืมครับ
สามารถสอบถามมาได้นะคะ แอดไลน์มาได้ค่ะ
ครับนะเอ่อ
ค่ะ
คุณบุญน้ำทิพย์ขอดูพระ
ค่ะ
นะสักหน่อยนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาของนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์ทรงองค์พระสวยงามขนาดไหนอย่างไรนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเงินในลุ้นโชคนะคะ
นะ
ที่แล้วแต่โชคก็จะได้แบบนี้ไหม
นะทางนู้นเลยฮะ
อ๋อทางนี้เลยนะ
นะ
อ๋อนี่ค่ะ
ครับ
แบบนี้นะคะ
นะ เอานะครับ อันนี้เนื้อเงินลงยา
ใช่ค่ะ
นะลุ้นโชค
ใช่ค่ะ
นะครับ นะ ก็ ก็สวยงามนะฮะ ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะคะ แบบนี้ค่ะ
ครับโอ้ ลงยาทั้งหน้าหลังเลย
ค่ะ
โอ้ สวยงามนะ
แต่มีหลายแบบนะคะลงยาข้างหลังจะมีแบบว่า
อัน ครับ อืม
ลงพื้นด้วยก็มีค่ะแล้วแต่ว่าจะได้เนื้อเงินแบบไหนค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นแบบว่าลงเฉพาะองค์นารายณ์กับครุฑนะคะแต่บางลุ้นโชคก็จะมีด้านหลังก็มีนะ
อืม ครับ
แล้วแต่รายการด้วยนะคะ
ครับ
แล้วแต่รายการค่ะ
ครับ นะ อ่ะ นะ ท้ายนี้นะครับ นะ คุณบุญน้ำทิพย์นะ อยากฝากอะไรถึงแฟนรายการฮะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะ ที่มาหาอาจารย์อนุชานะ แล้วก็คุณแดงด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ถือว่าช่องนี้โอกาสนี้ก็คือทางสื่อเนี่ยเราถือว่าเป็นสื่อที่สามารถที่จะช่วยให้เรากระจายบุญไปยังผู้อื่นได้กว้างขึ้น
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรามาที่ช่องของอาจารย์อนุชาเนาะ
ครับ
แล้วก็การที่เราสร้างพระสักอย่างนึงเนี่ย เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากทำบุญ
ครับ
เราอยากสร้างบุญที่มีอ่ะ ไม่ใช่แค่ว่าหลวงปู่เมตตาเราเลยเราสร้างพระหลวงปู่ เราก็อยากได้บุญตรงเนี้ยไปสร้างที่อื่นต่อด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าได้ไปทำบุญที่อื่นอีกนะ
ครับ
เพราะทุกครั้งที่ทิพย์ไปทำบุญทิพย์ก็จะอธิษฐานจิตให้กับทุกคนที่ร่วมบุญมานะ
ครับ
แล้วก็ให้หลวงปู่บุญมาที่ท่านเมตตาให้เราได้เป็นผู้สร้างพระรูปเหมือนท่านขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าการสร้างพระเครื่องเราไม่ได้จบแค่สร้างแล้วถวาย แต่เรายังทำบุญต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเราถือว่าเราชาตินี้เรามีโอกาสแล้วนะที่เราจะสร้างความดี
ครับ
ที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเราก็อยากทำไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
นี่คือความตั้งใจที่ว่าได้มาที่นี่เพื่อให้ช่องทางนี้เป็นช่องทางในการกระจายบุญต่อยังผู้ศรัทธาค่ะ
ครับ ครับ นะ ขอบคุณมากครับ คุณบุญน้ำทิพย์ดำรงชัย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะ ทีมงานบุญน้ำทิพย์สร้างบุญนะครับครับ
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ